เฮ้ยหลาน อะไรเนี่ยให้ลุงเขียนอะไรวะเนี่ยธรร
ธรรมชาติสุดๆเลย
มชาติสุดๆ
ภูเขาล้อมพร้อมลำธารไง
เฮ้ย มันยังไงกันเนี่ย
ก็ดูดิดูข้างหลังนี่คุณผู้ชมเห็นไหม
ภูเขา
อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นฮวง ถ้าเป็นคนจีนก็อ้าวฮวงจุ้ยลีจังเลย
วงจุลี
เป่งท้องมังกรนะ เนี่ยแล้วดูวิวทิวทัศน์ข้างๆอ่ะธรรมชาติไม่ธรรมชาติอ่ะเขาก็เอารถไถมาทำการเกษตรอะไรกันไปหมดแล้ว
เมื่อเช้าลุงจ้างมาเองเนี่ย
เห็นปะดูรอบๆเนี่ยคือภูเขาทั้งหมดเลย
เฮ้ย
สาธารณูปโภคครบด้วย
ลำธารอ๋อทิวนู้นเป็นลำธารใช่ไหม
ถูกต้องแป้งของเราอยู่ฝั่งลำธารตรงนู้นเดี๋ยวเราพาไปดูลำธารอีกทีหนึ่ง
อ๋อนี่เราพามาดูจุด
หน้าโครงการ
หน้าโครงการเลย
ต้นโครงการใช่แล้วครับผมแปลงนี้ขนาด2ไร่ครับอยู่ที่ เลาขวัญกาญจนบุรี2ไร่เนี่ยขายไร่ละ 399,000 บาท
399,000มีโปรด้วยนี่
มีโปรอะไรเอ่ย
เห็นว่า จองวันเนี้ยเขาว่าล้อมรั้วลวดหนามให้ฟรีนะ
จอมปุ๊บล้อมปั๊บเลยราคาเนี้ยคือ ถนนทำแล้วไฟฟ้าทำแล้วประปามีให้ครบโฉนดแยกพร้อมซื้อวันนี้โอนพรุ่งนี้ได้เลย
มีแล้ว ลุงก็ลืมไปไม่ใช่ลุงลืมไปนึกว่าวันนี้วันเสาร์
ว่างั้นเถอะ ขยะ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 อะไรอะไร
นี่สะบัดนะ
ฟุ้งฟริ้งจังเลย
กว่าจะจบคลิปในคอกูต้องเคล็ดแน่เลยต้องหาหมอแน่เลย
เนาะ อ่ะจ้ะเดี๋ยวมาถึงเรื่องการเดินทางก่อนเนี่ยฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งต้นโครงการนะคุณผู้ชมแต่ว่าเราออกไปนิดนึงอ่ะจะเป็นถนนลาดยางอยู่ฝั่งนู้นคุณผู้ชมสังเกตอ่ะจะมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่คันหนึ่งที่ขี่อ่ะฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนลาดยาง
เอาไง นี่เลย
ถูกต้องครับผมตามแนวบ้านตามแนวหน้าบ้านตามแนวมอเตอร์ไซค์ที่ขี่นั่นคือเป็นถนนลาดยาง
ยาวไปเลย อ๋อ
ออกไปแค่เท่าไหร่เอง200 เมตร
ประมาณนั้น 100 200 กว่าเมตร
200 กว่าเมตร อ่ะใช่แล้วก็เข้ามาที่แปลงโครงการเลย มินิมาร์ทใหญ่ใหญ่เลยนะมินิมาร์ทใหญ่โตเลยนะ
อ่ะ
โลเศษ
อ๋อ
แปลงนี้ใกล้กับอบต.หนองประดู่นะครับผมประมาณสัก3 กิโล
อื
ประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราพาไปดูแปลงของเราดีกว่าแล้วเราเดินตามแนวไป
ม มินิมาร์ทมันมีของขายทุกอย่างป่ะ
ถูกต้องครับผมเป็น
มาเช้าลุงแวะไปเขาไม่มีขายอ่ะ
อะไร
บันไดเลื่อน
ซื้อหน้าเขา
<laughs> หน้าช้อนแกงหน้าช้อนแกงไง
ไม่น่าขายเขาจะหาอะไรแถมมาให้ด้วยอ่ะ
<laughs> เหรอ เฮ้ยมันเป็นเนินสลับต่ำเนี่ยสูงต่ำนี่วะเนี่ย
เขาเรียกว่ามันจะเป็นท้องเนินท้องเต่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หลังเต่าไว้ด้วยสลับกันไป
เมื่อกี้เรายืนบนเนินแล้วลงมาลาดแล้วขึ้นเนินอีกเนี่ย
มันเป็นที่ราบสูงคุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจอย่างนี้
อ๋อ
มันไม่ได้เป็นเนินแบบน่าเกลียดนะฝั่งของเราอ่ะคือแทบจะเท่ากันทั้งแปลง
เออ
เรื่องปลูกบ้านไม่มีปัญหาแต่อย่างแรกเลยที่เป็นที่ที่สูงก็คือไม่ท่วม
แล้วก็ ไม่ท่วมแน่นอน
ถ้าตรงนี้ท่วม ที่อื่นล่ะ
ยุทธยาบ้านลุงเรียบร้อยแค่คอแหละ
กรุงเทพไม่ต้องเหลือ กรุงเทพไม่ต้องเหลือนะคุณผู้ชม
เออ
บรรยากาศเรียกได้ว่าโคตรดี
อ๋อขึ้นเนินกันเนี่ย
ขึ้นเนินอีกแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวดูดิ อยู่บนนี้ลมพัดโชยๆนะเย็นนะ
ถูกต้องมันเป็นที่สูงก็ลมก็โชย
แล้วมันจะเห็น
ผ่านร่องเขาไงใช่ปะ
แล้วมันจะเห็นใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้โห
คือถ้ามีภูเขาบังก็อนุมานได้ว่าถ้าลมพายุมาก็อาจจะเซฟระดับหนึ่ง
กระดาษภูเขาไว้ก่อน
มันมีภูเขาดะไว้แทบจะรอบเลยนะ
ข้อดีคือลมกระดาษภูเขาและอีกอย่างคือเราไม่ได้ใกล้เขามากน้ำป่าไหลหลากไม่มี
ถึงจะมีก็จะผ่านลำห้วยเราเพราะว่ามันเป็นแนวทางน้ำไปแล้วถูกปะแปลงนี้คือตามโฉนดเลยติดลำห้วยลำธารนี่แหละช่วงหน้าฝนช่วงหน้าน้ำมามันก็จะไหลไหลไหลเรื่อยๆ
ลำห้วย อ๋อ เออ
ถูกปะ
ใช่
อ่ะแปลงเราเนี่ยนี่คุณผู้ชม
ไหนอะ
แปลงนี้
เฮ้ยแล้วปลูกต้นอะไรเนี่ย
ต้นอะไรอ่ะลีลาวดี
ลีลาดี
เฮ้ยลีลาวดีลีลาดีนั้นมันใช้กับงานอื่น
ลีลาวดีเหรอ <laughs>
เริ่มตั้งแต่หมุดนี้เสานี้ต้นนี้คุณผู้ชม
เอ้าเลขก็มีแล้วนี่
หมุดจะพร้อมเห็นป่ะประปาไฟฟ้ามีเห็นไหมเห็นแนวไหมเห็นแนวไหมอ้าวอ้าวอ้าวมีหมดมีครบมีจบทั้งหมดไฟฟ้าคือเอาบ้านมาตั้งก็ทำได้เลยอะ
อ๋ออันนี้เอาสมมติว่าไอ้หลานเอาบ้านน็อกดาวน์มาหลังหนึ่งย่อมๆเนาะสักหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงก่อนมาพักผ่อนตากอากาศไง
โอ้โหแล้วดูต้นไม้ปลูกไว้ใหญ่โตเลยวะ
แล้วหินนี่โอ้โห คือของในเนี้ยเนาะหลานของในเนี้ย
เอา
เขาปรับแค่เอาหญ้าออกแล้วก็หินอย่างเงี้ยมันอยู่ตามธรรมชาติก็มาวางจัดสวนเฮ้ยสวยเลย
หินลำห้วยสวยเลย เห็นไหมนะบรรยากาศดีนะในแปลงนะอันนี้ในแปลงเลยนะ ติดถนนเนี่ยประมาณกี่เมตรนะ
ตก40ได้มั้งเนี่ย
ตก 40แล้วมันลูดยาวไปตามลำห้วยเลยนะเห็นปะลำห้วยล้อมก็คือสาธารณะเกือบจะรอบแปลงเลยคุณผู้ชม
เกือบได้ว่ะ อ๋อ
เห็นปะด้านข้างก็มองตามแนวถนนแล้วก็สุดขอบลำห้วยไปยันต้นไม้เห็นไหมเห็นไหมแล้วก็เลาะไปตามขอบนั่นเลยมันจะมีธงอยู่ซ้ายขวาหน้าหลังมีล้อมหมดเลย
เฮ้ยอันนี้ ลำห้วยนี่คือเขากันเขตออกมาแล้วให้แล้วใช่ไหม
ถูกต้องก็เปรียบเสมือนที่ติดแม่น้ำที่ติดริมน้ำก็จะมีช่วงการเขตที่งอกออกมา
5 เมตร10 เมตรแล้วแต่เขาจะกันใช่ไหม
ใช่แล้วดูดิเราที่แม่งโคตรโล่งเลยอะ
เฮ้ยโล่งจริงว่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยแม่งจะทำอะไรได้แบบโคตรเยอะ แล้วแม่งมันเป็นที่เนินสูงอย่างที่บอกเห็นไหม เห็นไหมที่เนินสูงโอ้โห
โอ้โหนี่เนาะ
อย่างสวย อย่างสวยอย่างสวยสวยจริงสวยจริง
ปรับให้สวยเลย
ดูดินเขาไหมล่ะ ดูดินเขาไหมล่ะ
เอาดินเขาสวยดิดินเขาสวยดิ
เนี่ยดินเขาโอเคนะ
อ้าวดินนวลๆมันไม่เชิงดำเท่าไหร่
ดินนูเอ้ยก็ดำอยู่นะเนี่ย
<laughs>
เนี่ยว่าไปมันก็ดำอยู่นะ เห็นปะร่วนๆเนี่ยตบไปดีก็แตกหมดแล้วเนี่ยเห็นปะ
ใช่
เอาน้ำรดเอาอะไรรดก็จะมันมีแร่ธาตุอยู่นะ
เข้าทาง น่าทำยังไงวะ
เนี่ย ก็ดำๆปุ๋ยๆปีๆนะ เนี่ยดินกับมือเนี่ยเหมือนกัน
อ๋อ เหมือนกันเดะเลย <laughs> เฮ้ยไม่รู้เลยเนี่ยว่า
เหมือนกันเด้เลยเห็นปะ เนี่ยเอาไป ไม่ต่าง
ดินหรืออะไรอะ
ไม่ต่างไปคุณผู้ชมไปดูตรงลำห้วย
ลำห้วยตอนนี้บอกไว้ก่อนเลยฝนยังไม่ตก
มันจะมีน้ำเฉพาะตอนที่หน้าฝน
หน้าฝน
มันไม่ใช่คลองน้ำไง
ใช่
ถ้าช่วงหน้าฝนมันก็ตกลอยมาแล้วก็ลำธารมันจะมีฝายชะลอน้ำเห็นไหมคุณผู้ชม
อ๋อแล้วไงนะ
เนี่ยเขตลำห้วยของเราก็ตั้งแต่ถัดมาจากถนนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเขต
โอ้โห
แทบจะเป็นที่งอก
เออ
เรียกได้ว่าแทบจะเป็นที่งอกแล้วตรงเนี้ย
เออ
เรามีเวิ้งส่วนตัวเลยนะ
อ่ะ
เรามีเวิ้งลำธารส่วนตัวนะ
แล้วนี่ไงทำไอ้กระท่อมกระต๊อบ
ใช่เนี่ยเรามีเวิ้งลำธารส่วนตัวตรงเนี้ยเราจะทำเป็นแนวตั้งแคมป์เอาฟางเอาไฟระยะเอาเสา
เฮ้ยได้เลย
ไฟโอ้โหตรงเนี้ยเป็นเวิ้งส่วนตัวคุณผู้ชม แล้วลำห้วยอ่ะถามว่าน่ากลัวไหมเราลงไปมันก็นิดเดียวมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมาก
ประมาณ
มันตื้นๆมันตื้นๆห้วยเนี่ยมันตื้นๆเนี่ยตอนนี้ฝนมันเพิ่งตกไปมันก็เห็นปะเนี่ยดินมันก็ฟู
2 เมตรเอ้า เพิ่งตกอะไรแล้วได้2 วันเลยหนู
ใช่ฝนตกไปมันก็ฟูๆแล้ว
<laughs> เออ
เห็นปะตรงเนี้ยเวลาน้ำมาน้ำฝนมาปุ๊บมันก็จะไหลแล้วก็จะมีแนวอะไรนะ
เขาเรียกฝาย
มันจะมีฝายที่เขาทำมาชะลอให้น้ำไหลช้าๆไปหน่อยให้น้ำไหลช้าๆช่วงนี้คือเรียกได้ว่าเป็นเวิ้งส่วนตัว
แล้วได้ยินเสียงน้ำตก นะ เออ
เนี่ยทั้งหมดทั้งเวิ้งเนี่ยทั้งหมดเลย ห้วยติดล้อมรอบเราไปเลยนะคุณผู้ชม
เฮ้ย 60 เมตรได้ปะเนี่ย เฉพาะติดแนวลำห้วยเนี่ย
โหได้เลยคุณผู้ชม
60-70 ได้เนาะ
แล้วถ้ายืนมองจากตรงนี้นะ
เฮ้ย
เห็นปะ
เขาท่าว่ะเฮ้ย
กว้างและโล่งมากเลยมองอันนี้แทบจะเป็นแปลงสุดท้ายและส่วนตัว
เออ
คุณผู้ชมให้ตากล้องเขามายืนข้างบนนี้ก็ได้นะแล้วมองออกไปเนี่ยก็จะเห็นนะ
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยเห็นปะ พอเรามองไปเราก็จะเห็นวิวไกลๆเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะส่วนตัว
เออ
แต่ก็ไม่ได้กันดารทุลุนทุลังอะไรไม่ต้องอะไรมาก
หินนี่แถมไปเลยนะ
ถูกต้องครับผมมีหินใหญ่อยู่ เฮ้ยก้อนนี้ตกหลายหมื่นนะ
อ้าว
เป็นหินในลำห้วยอ่ะเขายกขึ้นมา
เราเอา กับข้าวมาตั้งบนโต๊ะนี้ได้เลยทำเป็นโต๊ะได้เลย
เนี่ยตรงนี้มันก็เป็นลานอเนกประสงค์ให้อยู่แล้ว
เออ
เนาะกับราคาเนี้ยไร่ละ 399,000 2 ไร่กำลังพอดีรูปทรงสวยๆแถมลำห้วยเป็นแปลงสุดท้ายอีกวิวค่อนข้างส่วนตัวอีก
อ่ะ เอาแล้วอย่างนี้บางคนบอกว่า2 ไร่ไม่ไหวเอาเพื่อนมาซื้อด้วยได้ป่ะร่วมกัน
เพื่อนมาซื้อด้วยก็หารเฉลี่ยกันไป2ไร่ไร่ละ 330,000ก็ซื้อด้วยกันก็แบ่งแยกกันก็ได้
เออ แล้วก็ในโฉนดหลังโฉนดก็ชื่อร่วมกันไปเนาะเออ
ได้ถ้าใครจะทำก็ไม่รู้ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเอาถนนมาวิ่งเอาถนนมาวิ่งตัดลงมาอีกแล้วก็แบ่งอีก2ก็ได้นะแล้วแต่นะ
ได้เลยนะเนาะ
แล้วแต่นะ
เออ
เนี่ยแล้วแต่เราจะ modify มันห่างจากไอ้นี่ไงอบต.หนองประดู่ไงอย่างที่บอกอะจากแปลงเนี่ยห่างจากอบต.หนองประดู่3 โล
3 กิโล
เราจับพิกัดมาได้ถ้าเราไปนัดเจอกันก็อาจจะเป็นประมาณนั้น
อู่ทองก็12 กิโลที
ถูกต้องครับผมโลตัสใหญ่
อ่ะ
โลตัสใหญ่โรงพยาบาลใหญ่อู่ทองก็12 กิโล
เออ
เขตเนี้ยเขตกาญจนบุรีก็จริงแต่ว่ามันอยู่ใกล้ๆกับอู่ทองสุพรรณ
ถ้าเข้าไปในตัวการเลยประมาณ70 กิโล
อันเนี้ยมันอยู่กระเถิบไปแล้วมันกระเถิบออกมาชายแดนการแล้ว
ค่อนมาทางสุพรรณ
ค่อนมาทางสุพรรณแล้วจะเรียกว่าค่อนกับความเจริญหน่อย
แปลงนี้นัดหมายกันที่ถ้ามุดพรุ่งนี้นัดโอนเลยที่สำนักงานที่ดินอำเภอเลาขวัญ
ก็ อำเภอเลาขวัญครับผม
จังหวัดกาญจนบุรี
ห่างจากตัวอำเภอเลาขวัญก็ประมาณ10 โลประมาณนี้
อย่าลืมโทรนะไม่ใช่บอกว่าชอบจังเลยแปลงนี้สวยจังเลยชอบไอ้สองคนนี้รีวิวจังเลยก็ได้แค่ชอบนะไม่ได้ที่ดินนะครับ <laughs> ไม่ได้ที่ดินนะครับไม่ใช่พี่เป้าไม่ใช่พี่เป้า
เนาะ ต้องสั่นด้วยต้องสั่นด้วย เอาสั่นด้วยสั่นกันนะ
จัดน้ำบาทแล้ว
เบอร์โทรศัพท์นะครับผมเป็นเบอร์ของทางเจ้าของแปลงนะครับผมนะ พี่ประชา
เพชรชา
อ่ะโทรตามเบอร์นี้ได้เลยนะโทรหาพี่ประชาได้เลยอย่าลืมโปรโมชั่นนะครับจองวันนี้ แถมฟรีล้อมรั้วไปเลยครับผม2ไร่ 399,000 บาท นะครับ
ราคาไร่ละนะ
399,000 นะครับผม
ถ้าโทรไม่ติดโทรบ่อยๆเพราะว่าตอนนี้สาย กำลังมั่วกำลังพันกันแล้ว
โอเคอันนี้แปลงสุดท้ายแล้วในโครงการนี้นะเฉพาะโครงการนี้แปลงสุดท้ายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ชมคลิปกันจนจบเลย
ช้าหมดอดนะครับ
โอเคครับผม
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์ เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง 289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่เผ็ดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 5394 4 4 4 4 เอ๊ะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา